คิด เห็นแล้วที่ท่านชอบ ท่านชอบป่า ชอบน้ำ ชอบธรรมชาติไม่ได้ชอบ ความงดงามวาระหลับถ้าชอบของหลับถ้าชอบความงดงามวาระหลับก็ไม่ต้องรักหนีจากราชวังมาบวชก็ต้องอยู่นั้น บวชแล้วก็จะเต็มในป่าจนตาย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 ของมันตายในป่า ก็เลยคิดถึงโพธิราชสูตร เรื่องมันยาวหน่อยนะสายก็ไม่เป็นไร สิริเมื่อจากกันแหละไม่ขึ้นฮอดกันเลย สาเหตุที่มีชื่อว่าโพธิราชสูตร กษัตริย์โพธิราช คนนี้มีชื่อแปลกๆชื่อโพธิราช พระพุทธเจ้าไว้วางใจคนนี้เล่าเรื่องตัวเองให้คนนี้ฟังตั้งแต่ไปไปบวช จนตรัสรู้จนมานี้ เพราะอะไรทำไมจึงชื่อว่าโพธิราช แม่ของท่านผู้นี้ถือพาคาท้องอยู่ท้องมารตั้งครรภ์ ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสมาก ฟังธรรมจบ กราบขอสมาสมาทานตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ไตรสรณคมเป็นเป็นอุบาสิกาตลอดชีวิต ยังไม่พอ ถวายลูกถวายลูกในท้อง ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ลูกบุตรของข้าพเจ้าน้อยๆอยู่ในท้องนี้ ยังไม่ออกมา ถ้าคลอดมาแล้วเป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็ดี ขอถวาย เป็นรูปพระรัตนตรัยเขาถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ เป็นอุบาสกเป็นอุบาสิกาตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป พระเจ้าก็เลยรับ ปะเอวังโหตุเอวังโหตุขอจะเป็นเช่นนั้นขอจะเป็นเช่นนั้นและนั้นก็อวยพรว่าอวยพรให้พ่อ อวยพรว่ายังไง สุขินีอโรคังอโรคาปุตตาวิชัยติโสติภาษาวาสนี้ ให้พร ถวายลูกในท้องเมื่อเอาไปออกลูกไหน ออกออกยังไงดีไง เพราะคำพูด สุขินีอโรคังอโรคาปุตตา วิถา
เออบัวบาลายเนาะปู่เนาะบัวปู่บาลาย
วิชัยติโสติภาษา แปลว่า ขอให้
เมื่ออื่นแห่งบาลายกระจูมมันลายแล้ว
พระนาง จง
มาลายชุบมือ
จงไม่มีโรคพร้อมทั้งบุตร ทั้งแม่ทั้งลูกจงปลอดจงจงจงปลอดภัยจากโรคภัยให้จงคลอดมาด้วยความปลอด
ไปซ่าเลยไหม
ในขันนี้
ไป
เมื่อพระบาทออกลูกง่ายๆ ไม่เจ็บไม่ปวดอะไรเลยออกมาง่ายๆ ก็เลยตั้งชื่อนะลูกนะว่าโพธิราชกุมาร กุมารผู้เป็นลูกพระโพธิญาณเถระเจ้าพระพุทธเจ้า จึงได้ชื่อว่าโพธิราชกุมาร ไงเติบ อุ้มได้เอามาวัด มาถวาย เอาใส่ขันเอาใส่ดอกไม้ทุกทีมามอบถวายลูก ภาคสอง พันเตภควา ข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ มายังพันเต กุมาโร กุชิคโต สาภควันตังสนังคจติธรรมันจะวิกุตังสะวาสังนังทาริตุ อชตเคธานิตาปานุเปตังทุติยัมปิ ข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ บุตรของข้าพเจ้า บัดนี้เป็นผู้ชาย ขอเข้าถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ และ ขอให้เขาได้เป็นอุบาสกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันตายนี้เป็นครั้งที่สอง ครั้งหนึ่งที่หนึ่งอยู่ในท้อง สาเหตุอันนี้คนภาคอีสานคนลุ่มน้ำโขง เมื่อผู้หญิงมีท้องมีครรภ์ไปฝากพระ ออกลูกพอถึงวันพระวันเจ้าอุ้มลูกไปแถวลงวัดยังบ่แรงดอกไม้ธูปเทียนเข็นเทียนคันธา อันนี้ฮีดดีของดีนี่ฮีดดีของดี จารีตที่ดีคารลองที่ดีลูกคนสมัยนั้นจึงว่าง่ายสอนง่ายบ่คือคู่มือนี้ เบจะไปไว้ทำไมเจ้าเนาะ แม่มาพาเขาไว้ตั้งแต่ตื่นอยู่ในท้อง คันแม่ตั้งท้องไปหาเบิ่งหนังเบิ่งหมอลำ ไปนั่งเล่นให้โลน้ำผัวก็มีทองไงเอเบเอเบเอเบ ลูกออกมาเล่นให้เล่นก็โลกเก่งก็พอกูแม่
<laughs> เว้าอยู่
น่าไปสั้น สาเหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงคุ้นเคยกับโพธิราชมาก วันหนึ่งก็มาถึง โพธิราชกุมารก็เลยเล่าเรื่อง เจ้าอาตมาจึงรู้ว่าพระพุทธเจ้าชอบอะไร ดูก่อนราชกุมาร เมื่อก่อนแต่เรายังไม่เป็นปัตตทรุเราเป็นพระโพธิสัตว์โย เราย่อมเที่ยวแสวงหาว่าอะไรหนอเป็นกุศล เป็นสันติวรบทไม่มีสิ่งอื่นจะยิ่งกว่า เราท่องเที่ยวไปโดยลำดับ รู้ถึง มคธชนบท รู้ถึงตำบลอุรุเวลาเสนานิคม หน้าที่ตรงนั้นเราได้เห็น เราได้เห็น ไพรสนอันน่าเลื่อมใส ราวป่าอันน่าเพลิดเพลินใจ มีน้ำใสไหลเย็นมาไม่ขาด หน้าทินจะสันทันติง มีน้ำใสไหลเย็นมาไม่ขาดสาย สีโตทะกังสปฏิถัง มีท่าราบเรียบ
เลี้ยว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 ไปพุ่น
ในในท่าน้ำนั้น วนะสันทังป่าสาธิกันจะ
เลี้ยวเลี้ยว
ราวป่าหน้าเพลิดเพลินใจไพรสนหน้าเลื่อม